สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นคลิปที่2นะคะ คลิปนี้ก็มีฮีโน่นะคะ เป็นเมกากับ สมอค่ะ ตอนเดียวนะคะ FC ทั้งคู่เลย ก็เดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันก่อนนะคะ เป็นคันแรกค่ะ หัวสีขาวนะคะ มีคาดฟ้าด้านหน้าเนาะ คันนี้ก็เป็นคัสซีสั้นมาแล้วจากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ คัสซีหน้าเต็มเลย ดูได้นะคะ ชุดเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์รอบช้ามาเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้พ่นสีดำมานะคะ ลูกค้าก็คือแบบเป็นแบบนี้มาเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ คันนี้เป็นรถดั้มมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ นี่เลย เบาะนะคะที่นั่ง3ตอน คอนโซลด้านหน้ามาครบนะคะ พื้นเป็นหนังมาเลย อันนี้ก็รถที่มาลงนะคะ เดิมๆเนาะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดหรือว่าทำความสะอาดนะคะ อ๋อแหนบนะคะ เราเสริมให้ทุกคันนะคะ พร้อมบรรทุกไปเลย บางคันแหนบมาน้อยมากนะคะ บางคันแหนบก็มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันค่ะ นี่เลยค่ะ JO5D นะคะ 4 สูบคอมมอนเรลนะคะ 175 แรงม้าค่ะ ก็เป็นอีกรุ่นนะคะที่FC เนาะถามหากันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ช่วงเมื่อกี้เนาะเพราะว่ารุ่นนี้ราคาก็จะน่ารักค่ะจับต้องได้นะคะ ก็เริ่มต้นค่ะที่แบบลูกค้าไม่แต่งเลย 780,000 นะคะ ก็คือสเปคอู่ทั่วไปค่ะ แต่ถ้าเป็นสเปคกระบะใหญ่เนาะหรือว่าเป็นแบบแต่งเยอะค่ะ ราคาก็เพิ่มขึ้นไปนะคะ แตกต่างกัน ไปเนาะตามสเต็ปของลูกค้าสั่งจองนะคะ เดี๋ยวมาดูใต้หัวเก๋งค่ะ ไม่มีท่อพักมานะคะ เสียงก็แบบโอ้โหแสบหูนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็เดิมๆนะคะยังไม่ได้รีแมปกล่องเนาะ สำหรับลูกค้าหรือว่า FC ท่านใดที่สนใจนะคะมาชมตัวจริงได้เลยมาลองขับได้นะคะรุ่นนี้ก็เริ่มต้นนะคะที่ 780,000 บาทถ้วนค่ะ เราเช็คให้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์เนาะหรือว่าจะเป็นตัวกรองอากาศค่ะทั้งตัวไส้ในเนาะหรือว่าตัวด้านนอกนะคะก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดค่ะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายค่ะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะก็คือราคาที่จบเนาะเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานได้เลยลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะก็ไปลงงานได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชม คันที่4เนาะคันสุดท้ายนะคะคันต่อไปค่ะ อยู่ฝั่งนี้เลย นี่เลยค่ะเป็นฮีโน่สมอนะคะสมอเงิน รุ่นนี้ก็จะ ได้รับความนิยมตลอดกาลเลยนะคะ สภาพหัวที่มาก็ถือว่าใช้ได้นะคะสวยงามค่ะลูกค้าชุดแต่งก็เดิมๆมานะคะ คัสซี ความยาวก็ประมาณ6 เมตรได้นะคะเป็นคัสซีเรียวปลาย ช่วงนี้เราก็ตัดออกอยู่แล้วนะคะตัดทิ้งนะคะ ช่วงล้อก็จะอยู่ประมาณ สักประมาณนี้ค่ะลูกค้าย่นเข้ามานะคะ หลังหัวเก๋งค่ะ ไม่มีบุบเนาะแล้วก็ไม่มีผุเลยนะคะคันนี้ เครื่องยนต์ JO8C 6 สูบนะคะ210แรงม้าค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ชุดเบาะแบบ ใช้ได้ค่ะลูกค้า กระปุกเกียร์เนาะขาดมานะคะตัวนี้เราก็จะหุ้มให้ใหม่อยู่แล้วค่ะลูกค้า แบบเซตเดียวกันกระเบาะเลยนะคะ ตัวพื้นค่ะตัวนี้ก็ยังสะอาดอยู่นะคะ เราต้องรื้ออยู่แล้วค่ะรื้อออกมาซักทำความสะอาดนะคะ เก็บใหม่ให้ลูกค้าเลย คันนี้ก็ FC จาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมาปิดการขายไปแล้วค่ะเรียบร้อยก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะมาเจอพอดีเลย เป็นอีกรุ่นนะคะหายากมากเนาะ ช่วงนี้นะคะรถที่แบบ สวยๆหรือว่าแบบ อาจจะเป็นพวกล็อกกี้นะคะลูกค้ารุ่นแบบ เก่านิดนึงนะคะตัวนี้ไม่มีเลยแถมราคานี่คือแบบ สูงแบบโอ้โหสูงมากเลยนะคะ ช่วงนี้รถก็จะแพงนะคะ6 สูบนะคะ JO8C ค่ะตัวนี้210แรงม้าปั๊มสายนะคะ อย่างลูกค้าเนาะก็จะเห็นว่าเอ๊ะรุ่นนี้ปกติก็จะเป็น175นะคะ JO7C เนาะ JO8C ก็มีนะคะ ราคาค่ะคันนี้นะคะจบไปที่830,000 บาทถ้วนนะคะก็ถือว่าไม่แรงเลย แต่ว่าคันนี้ก็ปิดการขายไปแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะจองแล้วค่ะเรียบร้อยเบอร์โทรอู่นะคะตามนี้เลย 086-3297855 ค่ะหรือว่าอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 098-1628084 นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะเรื่องรุ่นรถราคาของแต่ละรุ่นได้เลยค่ะหรือว่า FC นะคะสะดวกเนาะอยากแวะเข้ามานะคะ ได้เลยค่ะนี่เลย เบอร์โทรนะคะตามนี้เลยค่ะท่านใดที่สนใจเนาะหรืออยากโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดพูดคุยกันก่อนได้นะคะเรายินดีเลย ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ ช่วงนี้ก็ อาจไม่ค่อยมีรถแบบเข้ามาเยอะๆนะคะเหมือนช่วงก่อนนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้รถหายากมากนะคะแล้วก็รถแพงมากด้วยค่ะลูกค้า ก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยเห็นนะคะรีวิวรถที่มาลงให้ได้ชมนะคะเพราะช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดตู้นะคะ ก็ต้องรอไปก่อนเนาะ เป็นอีกรุ่นนะคะที่FC ก็จะตามหากันเยอะเลย ฮีโน่สมอนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะคะหรือว่าจะซื้อผ่านธกส.ได้เหมือนกันค่ะคันนี้ก็มีลังแบตนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะลังเครื่องมือมาให้นะคะ พร้อมเลยมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะตัวนี้ นี่เลย ระบบเบรกนะคะจิฟฟี่ค่ะ ใต้หัวเก่งนะคะ ไม่มีผุเลย สวยงามน่าจับจองอีกคันนะคะ FC มาเจอนี่คือแบบไม่พลาดเลยดูคัสซีได้นะคะ สวยงามมากค่ะลูกค้า แถมราคาก็ ไม่แรงนะคะ ได้เครื่อง210ไปใช้งานนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ แวะเข้ามาดูได้เลย อยากมาเยี่ยมชมนะคะมาดูการทำงาน ฝีมือของการสร้างรถของอู่เรานะคะก็แวะเข้ามาได้ค่ะมาดูได้นะคะ ก็ฝาก FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางอู่ของเรานะคะก็ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะขอบคุณ FC ทุกๆท่านตลอดมาเลยที่ติดตามกันนะคะทุกๆคลิปเลยก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ